สวัสดีครับนักศึกษากศนทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้ง นะครับ วันนี้ครูจะมาสอนพวกเราในวิชาภาษาไทยนะครับพท11001นะครับ ในระดับประถมของพวกเรานะครับ เกี่ยวกับการพูดนะครับ หลักการพูดนะครับ หลักการพูดก็คือ1ต้องพูดได้ นะครับ2พูดเป็น3พูดเก่ง4พูดดี พูดได้พูดเป็นพูดเก่งพูดดี คือยังไงคือพูดแล้วให้มีคนฟัง สามารถดึงคนฟังให้เรามาฟังและเชื่อถือในสิ่งที่เราพูดนะครับ หลักการพูดนะครับก็เป็นการพูดหนึ่งการพูดปกติพูดกับเพื่อนฝูงธรรมดานะครับ พูดกับบุคคลทั่วไปนะครับ แต่ถ้าเราพูดเพื่อที่จะให้คนฟังนะครับ เราก็ต้องพูดหนึ่งการออกเสียงออกเสียงให้ถูกครบถ้วนสระวรรณยุกต์นะครับ แล้วก็สามารถพูดได้นะครับ การพูดได้นี่คือเราจะต้องมีศิลปะในการพูดด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้ผู้ฟังเนี่ยได้เกิดความประทับใจในการพูดนะครับ การพูดเป็นคืออะไรที่ครูได้บอกไปเมื่อกี้นะครับ การพูดเป็นก็คือพูดคนฟังเกิดความชื่นชมนะครับ เกิดความเชื่อถือนะครับ พูดเสร็จแล้วคนฟังคล้อยตามนะครับ อย่างเช่นเราขึ้นไปพูดบนเวทีใหญ่ๆพูดแล้วมีคนฟังคล้อยตามและปฏิบัติตามนะครับ เรื่องการพูด นะครับ พูดจากเรื่องที่มันยากให้กลายเป็นเรื่องง่ายนะครับ พูดเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องง่ายมากง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากนะครับ นี่คือลักษณะของการพูดนะครับคุยยังไงให้คนคล้อยตามและให้คนเชื่อถือเรา ครับการพูดเก่งก็คือการพูดลักษณะลีลาการพูดนะครับ เราจะใช้ลีลายังไงในการพูดแล้วให้ผู้ฟังเกิดความเชื่อถือนะครับ ใช้ภาษาที่ดีกิริยามารยาทการใช้และที่สำคัญคือหลักจิตวิทยานะครับ การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในการพูดหลักจิตวิทยาข้อที่ครูได้บอกไปแล้วนะครับพูดให้คนเชื่อถือนะครับ และปฏิบัติตามและคล้อยตามนะครับ การพูดดี การพูดดีคือการพูดแล้วผู้คนเข้าใจ นะครับ เราพูดออกมาจากใจของเราพูดมาจากความรู้ที่แท้จริงนะครับลีลาการพูดแล้วก็ภาษาที่เราใช้นะครับ การเรียงลำดับการพูดนะครับ จากง่ายไปยากนะครับ แล้วพูดมีเนื้อหาสาระมีประโยชน์ อย่างเช่นเราจะพูดเรื่องยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 นะครับ ในวันนี้เนี่ยยอดปัจจุบัน โควิด -19 ติดไปแล้วเท่าไหร่วันนี้เราติดเพิ่มมาอีก 16,000 กว่าคนนะครับ ยอดรักษาหายเท่าไหร่ยอดรักษาหาย 14,000 เราก็ต้องบอกกันว่าข้อมูลเรามาจากไหน ข้อมูลเอามาจากกระทรวงสาธารณสุข นะครับ ข้อมูลเอามาจากกรมการปกครอง ข้อมูลเอามาจากกระทรวงมหาดไทยนะครับ เราจะต้องมีข้อมูลนะครับในการที่เราจะพูด นะครับแล้วการพูดทักษะสำคัญในการพูดการสื่อสารที่เราจะใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยนะครับนักศึกษาครับ เราจะใช้คือหนึ่งการเขียน นะครับ การเขียนเราใช้ 10%นะครับสองการอ่านการอ่านเราใช้ไป 15%แล้วก็การพูดเนี่ยที่ครูได้บอกไปเนี่ยเราใช้แค่30%ที่เหลือ 45%คือเกิดจากการฟังนะครับ การฟัง 45% นะครับหลักสำคัญพื้นฐานเกี่ยวกับการพูดนะครับ ทุกคนต้องพูดได้ นะครับ พูดดี แต่ละคนก็อาจจะลักษณะไม่เหมือนกันนะครับ การพูดนะครับสองการเป็นนักฟังที่ดีนะครับ การเป็นนักฟังที่ดีไม่จำเป็นต้องมีพรสวรรค์การเป็นนักฟังที่ดีเราฟังเขาพูดให้จบนะครับแล้วเราค่อยสงสัยเราจึงค่อยถามนะครับ การพูดเป็นก็มีทั้งศาสตร์ในการพูดและศิลปะในการพูดนะครับ ก่อนที่เราจะขึ้นพูดนะครับ เราควรจะต้องมีการซ้อมก่อนซ้อมแล้วก็พัฒนาตัวเองในการพูดนะครับ รูปแบบของการพูดนะครับจะมี2อย่างนะครับนักศึกษาครับคือการพูดแบบสนทนาและการพูดในที่ชุมชน นะครับในพูดในที่ชุมชนก็คือการประชุมหมู่บ้านนะครับประชุมองค์กรหรือการพูดบนเวทีการพูดเป็นวิธีการนะครับ ประเภทรูปแบบของการพูดนะครับวิธีการพูดนะครับการพูดโดยกระทันหันคือเราพูดพบปะเพื่อนฝูงกันแลกเปลี่ยนข้อคิดแลกเปลี่ยนสนทนากันนะครับการพูดจากการฉบับร่างการพูดจากฉบับร่างต้นฉบับก็คือการพูดจากการกล่าวรายงานนะครับการกล่าวรายงานการเปิดโครงการต่างๆนะครับการพูดแบบต้องจำก็คือลักษณะเหมือนเราจะกล่าวรายงานเนี่ยแต่เราไม่ต้องเปิดจากต้นฉบับนะครับเราใช้อาศัยการจำเอานะครับแล้วก็การพูดนะครับโดยความเข้าใจแล้วก็บันทึกหัวข้อการพูดลักษณะบันทึกหัวข้อคือเราพูด10เรื่องเราก็จะจดเฉพาะหัวข้อนะครับหัวข้อที่สำคัญนะครับแล้วที่เหลือเราก็ใช้ความจำแล้วเราก็พูดออกมาจากความรู้สึกนะครับจากข้อมูลที่เราได้มานะครับ ลักษณะการพูดนะครับการพูดปฏิสันถานนะครับคือการพูดอย่างเป็นทางการและการพูดแบบไม่เป็นทางการซึ่งครูก็บอกไปแล้วการพูดอย่างเป็นทางการก็คือการพูดในพิธีการการพูดเปิดโครงการการพูดเปิดงานนะครับการพูดอย่างไม่เป็นทางการก็คือเราเจอเพื่อนฝูงเจอกันแลกเปลี่ยนความคิดเจอเพื่อนร่วมงานนะครับเราก็คุยกันเนี่ยคือการพูดอย่างไม่เป็นทางการ ครับการพูดคำนำ นะครับมีการเริ่มต้นข้อควรพูดควรจะใช้อย่างไรการนำนะครับการนำเข้าสู่บทเรียนแล้วก็เนื้อหานะครับเนื้อหานี่คือเนื้อหาสำคัญนะครับเพื่อที่จะพูดไปให้เขาเข้าใจง่ายพูดอย่างมีเทคนิคเทคนิคการพูดของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันแต่สิ่งที่สำคัญคือเราพูดจูงใจให้คนมีความตั้งใจฟังแล้วก็คล้อยตามเรานะครับเมื่อเราพูดเนื้อหาอะไรสำคัญเสร็จการสรุปจบนะครับการสรุปจบที่ดีนะครับสรุปจบเราไม่ใช่ว่าพูดเสร็จจบไม่ได้นะครับเราต้องถามผู้ฟังก่อนว่าผู้ฟังเกิดความเข้าใจมีใครสงสัยอะไรเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนความรู้ไหมนะครับ นะครับสำหรับ การพูดนะครับที่ครูได้บอกไปเนื้อหาเรื่องเนื้อหาเนี่ยคือเนื้อหาการเข้าใจง่ายแล้วเราก็เน้นจุดสำคัญที่จะพูดนะครับแล้วก็เทคนิคในการพูด นะครับแล้วก็สำคัญที่สุดเมื่อเราพูดการสรุปจบ นะครับข้อควรการสรุปจบที่ดีนะครับข้อที่เราควรหลีกเลี่ยงไม่ควรพูดให้เขาเกิดข้อสงสัยต่อนะครับพูดเสร็จฝากข้อคิดฝากให้ท่านไปปฏิบัติหรือการพูดสรุปจบการพูดแล้วจะฝากเป็นสุภาษิตคำคมไว้ก็ได้นะครับข้อที่ควรหลีกเลี่ยงนะครับเราไม่ควรพูดคำว่าการพูดในการอบรมในวันนี้ท่านคงได้ความรู้ไม่มากก็น้อยอันนี้เราก็ควรหลีกเลี่ยงนะครับไม่ควรใช้คำพูดว่าไม่มากก็น้อยคือเขาได้ความรู้กับเราไปแล้วแหละ จะมากน้อยคืออยู่แต่ละคนนะครับควรหลีกเลี่ยงคำพูดนี้นะครับแล้วก็การสรุปจบที่ดีนะครับก็คืออาจจะสรุปด้วยคำพังเพยหรือคำสุภาษิตนะครับเอาละครับนักศึกษากศนทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ครูก็ได้สอนเนื้อหาเกี่ยวกับการพูดไปแล้วนะครับก็ให้นักศึกษาไปดูคลิปแล้วก็จดเนื้อหาสำคัญนะครับจะมีออกสอบนะครับการสอบวันนี้เดี๋ยวครูจะนัดสอบเก็บคะแนนกลางภาคของพวกเรานะครับในระหว่าง ช่วงเดือนกันยานะครับจะใครที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกนะครับครูจะมีการสอบออนไลน์สำหรับใครที่อยู่ในพื้นที่ นะครับอำเภอประโคนชัยเรานะครับครูก็จะนัดสอบพวกเรานะครับที่ศูนย์กศนตำบลนะครับยังไงครูจะแจ้งในไลน์กลุ่มของพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหาวันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจฟังนะครับ แล้วก็จดบันทึกอย่างดีนะครับ พบกันใหม่วิชาต่อไปนะครับ วิชาต่อไปนะครับเตรียมไว้นะครับ วิชาเศรษฐกิจพอเพียงครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ